สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปสองวันคือผมไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ คือนี้พี่ดู แผลยังรอยเจาะให้น้ำเกลืออยู่เลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่พวกพี่เปิดดูแล้วไม่เจอนะครับ ผลละหลังจากนี้ผมจะลงคลิปทุกวันแล้วนะครับ คือผมไอ เข้าโรงพยาบาลจริงๆครับถ้าไม่เข้าโรงพยาบาลคือผมจะลงคลิปให้ทุกวันอยู่แล้วครับ ผมจะเอาของดีๆมาลงอยู่แล้วครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคือมาพบองค์แรกเลยครับ เด็ดแน่นอนพี่ เราไม่เจอกัน สองสาม วัน องค์นี้เป็นปู่ทวดปีศูนย์แปดนะพี่ เป็นหน้าหอคงนะปีศูนย์แปดนะครับ พี่ดูคีบปิ้นดูตัวหนังสือเป็นแท่งครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูตัวตัดครับ เป็นปีสองเออเป็นปีศูนย์แปดนะครับ พี่ดูความคมดูลมดำครับ องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะพี่ พี่ดูเนื้อก่อนครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ชัดเจนนะพี่ รอยช่อด้านล่างครับพี่รอยช่อไหม รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้อาจจะรออาจจะไม่สวยสักนิดนะ แต่น้ำยาดำอะไรคือยังอยู่เลยนะ ผิวด้านหน้าเปิดนิดเดียวนะ ผ้าสวยนะพี่ พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคือเด็ดสมชื่อแน่นอนครับ ผมคัดมาแต่ของดีๆครับ แล้วเป็นพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พี่ยังกลัวว่าทำไมมันหามาได้เยอะจังพี่ยังกลัวตามจังหวัดตามจังหวัดที่ผมอยู่ผมหามาหมดแล้ว <laughs> นี่ผมไปพื้นที่ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วครับ <laughs> ให้ผมดูแท้ผมซื้อหมดนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ พวกพี่บอกผมด้วยนะว่าพวกพี่ต้องการไอปิดองค์ไหนองค์ที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ อี พี ไหนนะครับ ที่ผมลืมนะครับ และอีกอย่างพวกพี่ที่จองเนื้อว่านไว้คือ มีคน สั่งผมไว้หลายคนเหลือเกินนะครับพวกพี่ใครเร็วใครได้ดีกว่านะครับ คือบางทีคนคนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้คือ เดี๋ยวหาว่าผมลำเอียงอีก องค์นี้เป็นไหลจุดหัวขีดนะแล้วพระยังสวยนะพี่ ชัดเจนนะ พี่ดูรอยแร่ด้านหลัง แท้ดูง่ายนะครับ ไม่กระเทาะเลยนะพี่ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูเซียนวิ่งครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พระแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูเนื้อหาดูเซียนวิ่งครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้า ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นเนื้อสำริดกับดำนะพี่ พี่ลองพิมพ์หาใน Google ดูครับ เป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ พี่ดูอุดอุดสะโพกอะ กิ่งอุดสะโพกส่วนมากจะ ปีสองสี่กว่านะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้ขอสามพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือเล็กอีกนะครับ พี่ดูเซียนวิ่งดูหน้าดูตาท่านครับ พระเทดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็น หลังหนังสือใหญ่นะครับบล็อกคางขีดนะพี่ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูลมดำดูรอยปั๊มครับ เขาจะดูตัวตัดตรงไหนครับ พระแท้คือดูง่ายนะพี่ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่ง องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดนะพี่ พี่ดูนะองค์นี้กระเทาะนิดเดียวนะครับ เสียดาย แต่พวกพี่พาใช้พุทธคุณได้นะครับ แต่ตรงอื่นเรียบร้อยดีนะครับ นะกระเทาะที่บัวนิดเดียวนะครับ พี่เห็นไหมตรงนี้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับ แล้วพระโดยรวมคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดบล็อกเมฆพัดนะพี่ เป็นปีศูนย์ห้านะครับ แต่นี่เป็นเนื้อทองผสมนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ เป็นบล็อกเมฆพัดนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลัง เป็นหลุมเป็นแอ่งดูเป็นธรรมชาตินะครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ พี่ดูรอยหักช่อชัดเจนนะ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสืออีกนะพี่ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูรอยปั๊ม พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ พี่ดูความคมครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด องค์นี้จะออกเนื้อนวะเลยนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูบัวดูดินเบ้าครับ พี่เห็นดินเบ้าไหม พี่ดูดินเบ้าติดตามซอกครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านครับ รอยช่อด้านล่างครับตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเบตงนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อด้านในนะครับ พี่ดูในซอกครับ ดูดินเบ้า พี่เห็นดินเบ้าไหม ดูคราบตะกันดูหน้าดูตาท่านครับ ผมพยายามส่องให้ชัดนะครับ เผื่อพวกพี่จะดู พี่ดูดินเบ้าครับ ตัวตอกครับ ตัวตอกลึกนะพี่ พี่ดูรอยตะไบครับ พี่ดูเส้นคอด้านล่างครับ เบตงนี้ขอสามพันสองร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กรรมการนะพี่ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ แล้วมีกระเทาะที่หน้าผากนิดเดียว แต่พี่ดูไขดูธรรมชาติครับ น่าเป็นพิมพ์กรรมการนะพี่ เพราะคือถ้าพิมพ์กรรมการคือที่แก้มจะเป็นขีดครับ แล้วพี่ดูไขดูธรรมชาติครับ องค์นี้ขอ สองพันสี่ ครับ พิมพ์กรรมการนะพี่ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือตัวทอนะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเลยนะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ ชัดเจนนะพี่ องค์นี้ที่ผมได้มาคือเจ้าของเขาคือจะเป็นจะรู้พระนิดนึงนะครับ ผมได้มาโคตรนี้เลยครับ กว่าผมจะได้มาครับ ผมต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามา องค์นี้บางองค์อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แล้วผมก็บอกพวกพี่เลยแต่ละองค์คือผมเอากำไรองค์ไม่กี่ร้อยนะครับ พี่ดูตัวหนังสือแล้วแท้ดูง่ายนะครับ คือไม่ใช่คือเหมือนพวกพี่จะบอกว่าทำไมองค์นี้ถึงดูง่ายแล้วแพงทำไมองค์นี้แบบ ดูนี้แล้วราคาแค่นี้ทำไมราคาไม่เหมือนกันคือ ผมจะบอกเหตุผลพวกพี่ว่าบางองค์คือผมได้ราคามาแรงครับ และบางองค์ผมก็ได้มาไม่แรงครับคือผมเปิด ราคาแบ่งปันนะครับ องค์นี้เป็นตัวทอเสาอากาศนะพี่ องค์นี้ขอ สามพันหก ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ พี่ดูดินติดตามซอกครับ พี่ดูเนื้อเมฆพัดออกเป็นสีแมงพับเลย แล้วพี่ดูด้านหลังครับเนื้อเมฆพัดแห้งนะครับ เนื้อเมฆพัดแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้ขอสองพันแปดครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ